ขอบคุณหลายๆนะคะ สิขึ้นไปจับมือมือกองอยู่
จีน่า
เพราะว่ามันสิเฝ้าไปหาคุ้ย
น้องจีน่า น้องจีน่า
สิมาเฝ้าคักเฝ้าในอย่างลำเพลิน
สวัสดีค่ะ
ใจขาดตายพอดีตัวน้อง
เตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นเวที
สิลำเฝ้าคักปานนี้
ใครตัดชุดให้ทำไมถึง
ข่อยสไตล์ยืดละยืดยืดละยืดนั่งเขานั่งเขานั่งเขา
ใครตัดรองเท้าให้เนี่ยกับชุดทำไมเข้ากันจังเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยสิเป็นแนวไม้จวดคักหลายก็ได้
สั่งมาจากไหนชุดเนี่ย
มาจับมือแน่ลูกมามือกอง
ฮะ
ไม่รู้แต่ว่าสวยมาก
เหรอใครทำให้
ไม่รู้
เหรอสวยที่สุดเลย
มัก จวดคักพี่น้องแต่ว่าการลำเพื่อนจวดหลายเขาก็บ่ไหว
เอาเตรียมตัว จ้า จ้าสวัสดีค่ะไปเตรียมตัวขึ้นเวทีค่ะ
เทิงเงาเทิงบ่ซ้ำคำเทิง
นะครับน้องนี่นะหัวหน้าน้อย
ธรรมดา พี่น้อง เอาจังซี่ก็แล้วกันเราจะคุยกัน
เราพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าเวทีจักหน่อยก่อน
เป็นอย่างเวลามันบ่หลายเอาจวดอีกก่อนจะเป็นหยังคันว่าได้จวดแล้วก็จวดมันซะเป็นหยัง จวดลูกมือกอง เฮ้ยเฮ้ย เรียนน้ำรถ มาแล้วพงใส่ขวาว่าไง แดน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 ขอแดนหน่อยแล้ว ฮึ ลมพัดมาวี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 เดือนสามเดือนสี่งานพระธาตุนาดูน น้ำหมอกข้าวจุดพุน ที่เย็นจอยลอยคอยแฟน น้องเหงาเหลือข้างใน ลมพัดใหญ่ไออุ่นบอกคือห้องแขนฟังลำที่นี้อยู่หน้าเวทีบ่มีแฟน ฟังลำที่นี้อยู่หน้าเวทีบ่มีแฟนแคนพอดีเหมือนกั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 นอย่างอังเอสายตา มา ลมพัดมาวี ไว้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 ที่ใจเกี่ยวคอยกันมาฟังลำคืนเพ็ญสิบห้าคำได้เวียนเทียนรวมมาคบูชา เกี่ยวกันละเก้าวันเก้าคืนพระเขาว่าชื่นผู้พันสัญญา อธิษฐานจะไม่รักลา แต่ปีนี้ควงใครมาให้เห็นน้ำตา อาปะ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 เชิญตะเทียนลุกเตือน สาวสาวราคาผมซื้อ ไม่สั่นราคาหนึ่งร้อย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  หลอกให้น้องมาคอยมาควงสาวเกี่ยวกันเที่ยวงานชาติหมอลำที่ตามมาคุ้มแก่ฟังมาที่คือ แต่สารคามก็ทำไม่เคยทำ ที่จับตี ถูกใจ หลาย ใจ ลมพัดมา ไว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  หนาวใจสถานเที่ยวงานสถานนาดู หนาวหนาวท้าวิคุณปีนี้น้องยานตาหนาวบ่ไหว เที่ยวงานชาติขาดแฟนก็มีอ้อมแขนผมพักผมใจ โตลมหนาวบังอายก็เศร้าไหม โตลมหนาวบังอายก็เศร้าไหมเฮ็ดน้องห้องให้ใส่ประทานนา ดู มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา จวดมาดูจวด จวดเบาๆบังดู สาวนาราคาคนซื้อ ใบสันวันราคาลงไหลลอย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  รอให้น้องมาก่อนเพื่อความสาวงามอย่างวัน เที่ยวงานชาติน้องลำที่ตำมาคุ้มแฝงกับไม้ ราคาราคาก็งามไม่ได้วางเออสีดำสีเงิน คุณผู้ชายหลาย ใจ เราผ่านมาไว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 หนาวใจสถานเที่ยวงานสถานนาดู หนาวหนาวท้าวิคุณปีนี้น้องยานตาหนาวบ่ไหว เที่ยวงานพาดขาดแฟนก็มีอ้อมแขนผมพักผมใจ โตลมหนาวบังอายก็เศร้าไหม โตลมหนาวบังอายก็เศร้าไหมเพชรน้องห้องให้ใส่ผ้าทานนาดูเพชรน้องห้องให้ใส่ผ้าทานนา ดู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> จวดก็จวดดีๆเนาะ
โอ้ยแน่น
เอาแม่กันท่านแม่
ว่าเอาจับนี่แหละแต่จับนี่กับว่าหวานข่อยสิคืนอยู่แล้ว
<laughs> บอกว่าสิขึ้นตีพลทหารปุกลุก
ครับผม
ค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มวนสุยางพี่น้องเฮามวนแต่แต่มาหอดบนมวนธรรมดาดิ
เมียนค่ะ
จนหอดเวลาเล่นมวนกุบ <laughs>
ก็ประกาศจักหน้อยนะค่ะ มันรบกวนอันหมอลำเดี๋ยวนี้หมอลำลำบ่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้
อีหยัง
อันกิ้งปิ้งไก่ไหมค่ะ
<laughs> ค่ะพี่น้องก่อนอื่นนะคะพรพิรดีต้องขอกราบคำว่าขอกราบสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอื่อยไอ้น้องนุ่งลูกหลานมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่น่าฮักสุขุสุคนเด้อ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนั่งทั่วประเทศทั่วโลกด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดของเราให้พี่น้องเบิงทั่วประเทศทั่วโลก ทั้งช่องหลักของนะคะอ่าอันนี้เขาเรียกวัฒนธรรมเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่องหลักของวัฒนธรรมเนาะนะคะให้พี่น้องได้เบิงทั่วประเทศทั่วโลกนำวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายขึ้นสุดทองน้องสุดท้ายนะคะ หมอลำเพชรลำเพลินแต่มาโชว์เอกลักษณ์ของเพชรลำเพลิน นั่นก็คือเอกลักษณ์หมอลำเพลินพรพิรดีนะคะ ขอบคุณ อย่างสุดซึ้งนะคะกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนะคะ ทุกๆฝ่ายด้วยนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งนะคะ หลายๆท่าน หลายๆฝ่ายที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นนะคะ งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ ถือว่าเพชรลำเพลินของเราได้มาแหกมาหมานกับงานถือว่าปีแรกที่ได้สร้างได้จัดขึ้นนะคะ ดีใจหลายพี่น้องเฮาเอกลักษณ์หมอลำเพลิน สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ สืบสานวัฒนธรรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะให้อยู่คู่คนอีสานสลูกสลานสืบไปนั่นก็คือ วัฒนธรรมของหมอลำเพลินบัดนี้สินำพาพี่น้องมาพบกับสายเลือดหมอลำเพลิน ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องลูกสาวลาพรพิรดี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน พี่น้องเฮากำลังสิเป็นสาวกำลังสิเป็นตาหักตาแพง นั่นก็คือพี่น้องน้องนีน่าอาภัสรานามวงศาเพชรลำเพลินจ้า ขอแดนด้วยนะจ๊ะ ลุกขึ้นมาก่อนพี่น้องเฮา ลาจำว่าเปิดหากกัน ลาจำว่าเปิดหากกันคนอุกอังทางสิไป และคิดถึงอายน้อยที่จอยหลายแล้วเด้มัน มันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อจังมาดำให้คิดน้ำกันมาน้ำตาไหลบ่เศร้า และคันบ่จริงอย่ามาบอกให้เป็นข่าวคนถามหา และตั้งใจมาเนาะเพื่อ นึกว่ามาแค่ลวงหลอก โอ้ยเดียงใจเลี้ยงบังฟ้าให้ข้ามาตำเลี้ยงบังฟ้าให้ข้ามาตำจะได้น้ำยาผู้เคยได้ของเทียงคนปะเจียงใจยังมาในทางคนกับยาตะวันก็น้อยเที่ยวมาตะวันไปนะมาลำเที่ยวมาตะวันไปนะมาลำจะทำไปว่าไม่แรงตะวันเดี๋ยวจะลืมมาลองตาไปเหี่ยวเลี้ยงบังไปหาตาข้าวคนไปคุมจะโทรมาทำใจคนไปคุมจะโทรมาทำใจก็ได้ยังไงไม่ต้องให้ไปไหนก็มาหน่อยแค่แค่ลงไปจะบอกว่านั้นจะบอกว่าของลายังจำทุกคำที่บอกว่าคิดว่าเสียงมาหลอกยังมาน้องสายตาวันวันแล้วก็มาแบบพี่ก็ลองให้รู้ว่าเพียงจะเรียนครูวิชา กูมาเติมน้ำตา กูมาเติมน้ำตาจะไปแค่น้ำตาน้ำตาไปกินแค่น้องที่ลาเอาไปที่เดินทางที่ลาเอาไปเถอะมันได้ละอายก็มากแก่ได้ยังแก้กันตั้งใจทำไม่ได้รู้เป็นวิธีของลาของอาใจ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 ทำอะไรอยู่ตรงใจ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 ทำอะไรอยู่ตรงลืมลืมยอมจะลืมของผู้พอ ควรร่วมมันควรออกมาคนไกลว่าจะได้แห่งน้ำไม่ว่าลืมสัญญาไว้มาลาใดมาลาก็ได้ความใจใจมาลาก็ได้ความใจจะไปก็ไปเอาละละคนผู้ชายตาบ้างน้อยคนผู้ชายตาบ้างน้อยพอผู้น้อยพยายามจะลืมเก่าผู้อ่อนใจที่ใจมันน่าเบื่อใจเขาว่าติดให้ว่ากันนั้นมันลงคงไม่คงคงไอ้คนละทุกคงไม่เจอคงไอ้คนละทุกคงไม่ได้อยากก็ว่าละอายก็ว่างใจแน่ๆหรือว่าแกงกับน้องที่เพิ่งกันหรือว่าแกงกับน้องที่เพิ่งกันแต่ไหนก็ทำมาบอกว่า ตาพี่ชาย
โอ้แม่น้อยเจ้าจีกับมาบ่เนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ทำนี่พี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ